ทุกคนรู้ไหมว่าเสียงกรนไม่ได้แค่ทำให้นอนหลับไม่สนิท แต่ยังเป็นสาเหตุอันดับ 3 ของการหย่าร้างในอเมริกาเลย ข้อมูลจาก American Academy of Sleep Medicine บอกว่าคนอเมริกันเกือบ 30%ต้องนอนแยกเตียงเพราะปัญหานี้ แบรนด์เครื่องนอนจากดูไบที่ชื่อ Sleepzone ก็จับไอเดียนี้มาทำการตลาดสุดครีเอทีฟในชื่อ In-snore Coupons กติกาคือยิ่งกรนดัง ยิ่งได้ส่วนลด คู่รักแค่อัดเสียงกรน 15 วินาทีลงเว็บ แล้วระบบ AI จะวัดทั้งระดับเดซิเบลและโทนเสียงก่อนเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเฉพาะตัว นี่คือกลยุทธ์ที่เจ๋งมาก เพราะรวมกลยุทธ์ 3 อย่างเข้าไว้ด้วยกัน 1. Humor ที่ทำให้เรื่องซีเรียสกลายเป็นขำๆ 2. Gamification ที่เปลี่ยนจากการขายตรงให้กลายเป็นเกมสนุกๆ วัดกันว่าใครกรนดังสุด และ 3. Personalization ที่ทำให้ส่วนลดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สุดท้ายก็ได้ทั้งไวรัล ได้ทั้ง brand engagement แถมยังทำให้คนรู้สึกว่าปัญหาที่น่าอาย กลายเป็นเรื่องเล่าแชร์กันขำๆได้อีก เรียกว่าเปลี่ยนจากจุดอาย ให้กลายเป็นจุดขายได้แบบครีเอทีฟสุดๆ